ครับผมตัวนี้ก็คือตัวขยายสัญญาณนะครับ เป็นยี่ห้อ Pix-Link นะครับ สามารถขยายสัญญาณในพื้นที่ที่ สัญญาณ Wi-Fi มาไม่ถึงนะครับ หรือว่าสัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะครับ ซึ่งจุดที่ผมเสียบอยู่เนี่ยห่างจากเราเตอร์หลัก สี่สิบ เมตรนะครับ ก็พอเสียบตัวนี้เข้าไปก็ เขาก็จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้มัน แรงขึ้นเสถียรขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีช่องใส่ซิมนะครับ แต่ว่าจะมี ตัวที่เสียบ สายแลนให้ด้วย หนึ่ง สอง สอง จุดนะครับ อันนี้ผมก็ต่อสายแลนนะครับ เพื่อเสียบตรงกับโน้ตบุ๊ก อันนี้ฮะ อันนี้คือสายแลนนะครับ ที่เสียบออกจากช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะ สองช่อง ก็สามารถ ดึงปลั๊กออกไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการ เป็นการแก้ปัญหา Wi-Fi ที่อ่อน ท่านใดที่มี Wi-Fi จากข้างบ้านนะครับ แล้วเขาก็ ปล่อยมาให้เราใช้นะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เสียบไปที่บ้านเรา สัญญาณ Wi-Fi ที่มาจากข้างบ้านก็จะแรงขึ้น โดยเทคนิคการใช้ตัวขยายสัญญาณตัวนี้ นะครับ ไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะครับ เป็นสัญญาณ Wi-Fi ฟรีนะครับ ที่เราต้อง ใช้เทคนิคเพื่อให้มันแรงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องรู้รหัส password ของ Wi-Fi หลักนะครับ ถึงจะใช้ได้ ขยายสัญญาณได้ทุกคลื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ จี นะครับ หรือว่า สี่ จี หรือ ห้า จี นะครับ หรือขยายจาก Wi-Fi มือถือก็ได้